ในส่วนเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าดัชนีดีดตัวขึ้นแรงในชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะคะก็จะเห็นการ เหวี่ยงตัวค่อนข้างชัดในกราฟ 60 นาทีนะคะส่วนในตัว Daily เนี่ยจะได้สัญญาณหนุนจากการที่ DI บวกตัดกลับมายืนเหนือ DI ลบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้ามาดับมองในที่ด้านมูลค่าการซื้อขายก็ ถือว่าปรับลดลงเล็กน้อยนะคะก็ยังไม่จัดว่ายืนยันการฟื้นตัวในครั้งนี้นะคะถ้าดูในกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นเครื่องมือ Modified Stochastic ขยับเข้าใกล้เขต Overbought อีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็มองว่ายังไม่น่าจะถึงขนาดทำไฮใหม่ได้ง่ายๆนะคะยังต้องระวังการชนแนวต้านเดิมก็คือ 1475 กับ 1485 จุดตามลำดับนะคะ คิดว่ามีโอกาสปรับตัวลงนะคะก็รอซื้อได้ที่แนวรับ 1,450 กับ 1,440 Stock View นะคะตัวแรกจะเป็นตัว Q House Q House เนี่ยนะคะมีสัญญาณฟื้นตัวจาก RSI แล้วก็ Modified Stochastic นะคะโดยเฉพาะตัวหลังที่มี Bullish Divergence นะคะขณะที่ราคาปรับขึ้นมาด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะคะก็แนวโน้มก็มีโอกาสขึ้นต่อ แนวรับของ Q House อยู่ที่3บาท8สตางค์นะคะต้าน3บาท24กับ3บาท34แล้วก็ cut loss ที่3บาท2สตางค์ ถัดมาเป็น NWR นะคะก็ราคานิ่งไปนานนะคะแล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นได้นะคะด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะแล้วก็มีสัญญาณซื้อกลับคืนมาจากเครื่องมือนะคะราคาก็กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญทุกเส้นในกราฟ 60 นาทีได้นะคะระยะสั้นก็เลยมีแนวโน้มดีน่าจะลุ้นขึ้นต่อได้แนวรับของ NWR จะอยู่ที่2บาท96แนวต้าน3บาท10กับ3บาท16แล้วก็ cut loss ที่2บาท92ตัวสุดท้ายเป็น Global นะคะตัวนี้ก็กราฟ 60 นาทีเช่นเดียวกันนะคะปรับตัวขึ้นพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือนะคะราคาก็น่าจะผ่านจุดต่ำของรอบไปแล้วนะคะอย่างน้อยก็มีโอกาสทดสอบแนวต้านเดิมนะคะก็คือช่วงประมาณ 20.8 ถึง 21 บาทได้นะคะแนวรับจะอยู่ที่ 19.9 แล้วก็ cut loss ที่ 19บาท70 ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ